สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด กันแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หลังจากที่องค์ชายสี่กลับจากท้องพระโรง เขาก็ได้มาหาพระชายาของเขา พระชายาของเขาจึงถามว่าองค์ชายหกกลับมาแล้วใช่หรือไม่ องค์ชายสี่จึงบอกว่า ต่อไปนี้พวกเราใช้ชีวิตแบบสงบสุขกันเถอะ ตอนนี้ฝ่าบาททรงไม่วางพระทัยข้าแล้ว พระชายาของเขาจึงพูดขึ้นมาว่า โชคชะตาไม่ได้มีไว้ให้ยอม ตัวเองต้องสร้างขึ้นมาต่างหาก แล้วองค์ชายสี่ก็เอามือไปลูบท้องของนาง ที่จวนขององค์ชายหก ขณะที่องค์ชายหกกับผู้ดูแลซูกลับมานั้น พระชายาเหอกับอาใจก็มารอเขาอยู่ อาใจวิ่งไปหาพี่ชายของเขาแล้วพูดว่า พวกเขาบอกว่าท่านไม่สบาย อาใจกับท่านแม่ห่วงท่านมาก เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าพระชายาเหอนำสมภูเขากับเห็ดหลินเจอมาให้ท่านบำรุงร่างกาย องค์ชายหกจึงรีบขอบคุณเสด็จแม่ของเขา องค์ชายหกจึงบอกให้ผู้ดูแลซูไปนำน้ำแกงกระเพาะแพะมาให้พระชายาเหอ พระชายาเหอจึงถามว่าเจ้ากินของแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ องค์ชายหกจึงบอกว่าทั้งหมดก็เป็นเพราะนาง พระชายาเหอจึงบอกว่าข้าฟังมัวมัวที่เลี้ยงดูเขาบอกว่าไม่มีใครทำให้เขายอมกินข้าวดีๆได้เลย แล้วองค์ชายหกก็อึ้งไป ไม่คิดว่าเสด็จแม่ของเขาจะเป็นห่วงเขา แล้วอาใจจึงพูดขึ้นมาว่าความจริงท่านแม่เอาแต่ถามคนอื่นว่าตอนเด็กท่านเป็นยังไง เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่าตอนเขาเป็นเด็กเขาต้องเลิกกินมากกว่านี้แน่ๆ พระชายาเหอท่านไม่รู้อะไรว่าข้าต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะแก้นิสัยเลิกกินของเขาได้ ต้องทำเหมือนตอนดูแลอินใจ ทั้งกล่อมทั้งหลอกให้เขากิน อย่างเช่นถ้าเขาไม่ชอบกินกระเพาะแพะ กระเพาะแพะมีรูปร่างเหมือนเห็ด ข้าก็เลยหลอกเขาว่านั่นเป็นเห็ด เขาจึงกินลงไป แต่ถึงเขาจะไม่ชอบก็ดีต่อร่างกายเขา องค์ชายหกจึงบอกว่าข้ารู้แล้วว่านั่นคือกระเพาะแพะ แค่ไม่อยากเปิดโปงเจ้าก็เท่านั้น พระชายาเหอจึงพูดขึ้นมาว่าเขามีเจ้าถือเป็นโชคดีของเขาจริงๆ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าพระชายาเหออย่าพูดเช่นนี้ มีเขาต่างหากถึงจะเป็นโชคดีของข้า เสี่ยวเว่ยพูดเสร็จก็ออกเขินๆ พระชายาเหอจึงบอกว่าเจ้ายังเรียกข้าว่าพระชายาอยู่อีกหรอ เสี่ยวเว่ยยิ้มแบบเขินๆแล้วพูดว่าท่านแม่ แล้วผู้ดูแลซูก็ยกน้ำแกงกระเพาะแพะมาให้ทุกคนที่ห้องขององค์ชายหก ขณะที่เสี่ยวเว่ยกำลังเตรียมห้องนอนอยู่นั้น องค์ชายหกจึงบอกว่าเจ้าจะกลับไปนอนห้องตัวเองก็ได้นะ เสี่ยวเว่ยจึงบอกกับเขาว่าไม่ได้ ตอนที่ท่านอยู่ที่ตำบลฉางเหอ ข้าต้องเห็นท่านถึงจะนอนหลับได้ ถ้าไม่เห็นท่านอยู่ด้วย ข้าก็จะนอนไม่หลับ ขณะที่ทั้งสองคนนอนอยู่ด้วยกันนั้น เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า ตอนที่ท่านป่วยอยู่ที่ฉางเหอ ท่านรู้ไหมว่าข้าคิดอะไรอยู่ ข้าคิดว่าตอนที่ข้าดูแลท่านอยู่ถ้าท่านไม่รอดแล้วก็ตามกฎหมายของซินฉวน ข้าน่าจะถูกประหาร ข้าก็เลยคิดว่า ข้าจะฆ่าตัวตายตามท่านไปเลยหรือว่าข้าจะรอประหารดีตอนหลังข้าคิดไปคิดมาไม่นึกเลยว่าข้าจะไม่กลัวตายเลยสักนิดขอเพียงได้อยู่ข้างกายท่านองค์ชายหกจึงพูดขึ้นมาว่าตอนที่เจ้าเพิ่งมาที่ซินฉวนเจ้าก็อยากเป็นแม่ม่ายอย่างเดียวเลยถ้าข้าตายไปจริงๆไม่แน่ฝันของเจ้าแล้วเสี่ยวเว่ยก็ไปจูบองค์ชายหกแล้วเสี่ยวเว่ยก็พูดขึ้นมาว่าข้าพูดไปส่งเดชเรื่องแบบนี้ต่อไปห้ามพูดอีกมันไม่เป็นมงคลองค์ชายหกจะพูดขึ้นมาว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยแม่ม่ายแล้วเสี่ยวเว่ยก็ไปจูบเขาอีกแล้วทั้งสองคนก็เป็นของกันและกันที่ตำหนักของฝ่าบาทอาการของฝ่าบาทก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วทหารก็เข้ามารายงานว่าถวายพระพรเช้านี้องค์ชายสี่มาถึงก่อนเขาเข้าเฝ้าอยู่นอกตำหนักพะยะค่ะฝ่าบาทก็บอกกับทหารว่าข้ารู้แล้วขณะที่ผู้ดูแลฝ่าบาทและทหารเดินออกมานั้นผู้ดูแลจึงบอกกับทหารว่าฝ่าบาทส่งให้องค์ชายสี่กลับไปพักผ่อนก็เพราะว่าไม่อยากเจอเขาทั่วทั้งวังหลวงองค์ชายสี่เข้าใจดีที่สุดตอนนี้ก็คงไม่มีท่าทางเหมือนทำความผิดแบบนี้ เขาว่ากันว่าผู้รู้สถานการณ์คือผู้มีปัญญาแต่ผู้ที่รู้สถานการณ์เกินไปเป็นได้แค่ผู้มีปัญญาแต่เป็นยอดคนไม่ได้ทหารจึงบอกกับผู้ดูแลว่าข้าน้อยเข้าใจแล้วขอรับผู้ดูแลจึงบอกว่าไปต่อหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทเจ้าระวังไว้หน่อยระหว่างที่องค์ชายสามกับองค์ชายหกมาถวายพระพรฝ่าบาทเขาก็เห็นองค์ชายสี่อยู่หน้าประตูแล้วเขาทั้งสองคนก็ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทฝ่าบาทจึงบอกว่าเหล่าลิ่วร่างกายเจ้าเพิ่งจะหายดีการถวายพระพรเช้าเย็นก็ไม่ต้องมาชั่วคราวเจ้าพักผ่อนอยู่ที่จวนให้เต็มที่เถอะองค์ชายหกจึงบอกว่าร่างกายลูกดีขึ้นมากแล้วเสด็จพ่อโปรดวางพระทัยองค์ชายสามจึงบอกว่าน้องหกคนนี้ปากแข็งนี่ถ้าไม่ใช่เพราะจดหมายจากฉางเหอข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาอยู่ตำบลฉางเหออเหน็บหนาวไข้ขึ้นสูงหลายวันไม่ยอมลดไม่สบายจนเกือบรักษาไม่ได้อาเจียนเป็นเลือดไม่หยุดหายใจเหมือนคนใกล้ตายอีกนิดเดียวก็จะไปอยู่ในองค์ชายหกจึงรีบห้ามองค์ชายสามและพูดว่าท่านพี่เดี๋ยวข้าเป็นไข้สูงก็จริงแต่ข้าไม่ถูกพิษสารหนูซะหน่อยฝ่าบาทจึงพูดว่าเหล่าลิ่วลำบากเจ้าแล้วองค์ชายหกจึงบอกกับฝ่าบาทว่าพี่สามก็พูดเกินไปลูกกินยาไปสองสามชุดอีกทั้งหลี่เว่ยยังทำอาหารบำรุงให้อีกร่างกายตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนอีกพะยะค่ะฝ่าบาททรงยิ้มและพูดว่าชายาของเจ้าในเรื่องอาหารเป็นผู้มากความสามารถจริงๆเดี๋ยวข้าจะให้เหลียงสือไปสำนักหมอหลวงหายาบำรุงที่ตรงกับโรคแล้วเอาไปส่งให้เจ้าที่จวนแล้วฝ่าบาทจึงบอกให้ทั้งสองคนออกไปขณะที่องค์ชายสามกับองค์ชายหกเดินออกมาจากประตูนั้นก็ยังพบองค์ชายสี่ยืนอยู่องค์ชายสามจึงพูดขึ้นมาว่า เหล่าซือ วิธีการนี้ของเจ้าไม่ชาญฉลาดเอาซะเลย องค์ชายสี่จึงพูดขึ้นมาว่า พี่สามพูดเช่นนี้หมายถึงอะไรหรอ องค์ชายสามจึงพูดขึ้นมาว่า เมื่อก่อนข้าคิดว่าเจ้าก็แค่หาผลประโยชน์เก่ง แต่ไม่ผิดใจกับผู้อื่น เป็นขุนนางน่ะ ใครบ้างจะไม่มีแผนการ แต่สุดท้ายเจ้ากลับมีใจคิดไม่ซื่อ ไม่นึกเลยว่าจะเอาชีวิตพี่น้องตัวเอง เจ้ามีจิตใจอำมหิตก็ช่างเถอะ แต่ก็ยังโง่ เรื่องแบบนี้จะไม่เล็ดลอดออกไปได้ยังไง ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ ตัวเองก็อย่าไปทำ องค์ชายสี่จึงพูดขึ้นมาว่า พี่สาม พี่เข้าใจผิดแล้ว วันนี้เสด็จพ่อพระวรกายไม่แข็งแรง ข้าถึงไม่กล้ารายงานเรื่องอาการป่วยของน้องหก ถ้าข้ารู้ว่าอาการจะรุนแรงถึงเพียงนี้ ข้าต้องรีบไปฉางเหอ ดูแลน้องหกด้วยตัวเองอย่างแน่นอน องค์ชายหกจะพูดขึ้นมาว่า พี่สี่ ท่านบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เป็นความชั่ววูบชั่วขณะ หรือว่าตั้งใจทำกันแน่ องค์ชายสามจึงพูดองค์ชายสี่ว่า เหล่าซือ ระวังตัวไว้เถอะ และองค์ชายสี่จึงพูดกับองค์ชายหกว่า น้องหกที่จริงก็คล้ายข้ามาก ไม่ใช่ลูกของพระชายาเอก มีแต่เพียงจำศีลถึงจะเอาตัวรอดได้ แต่ว่าเจ้าลงมือทำที่หลังแต่กลับชนะ ตอนที่ข้ามีโอกาส เจ้าก็อยู่ในนั้นแล้ว ในเมื่อได้ผลประโยชน์ไปแล้ว ก็อย่าพูดคำพูดที่ทำให้ตัวเองดูดีพวกนี้เลย องค์ชายหกจึงหันมาพูดกับองค์ชายสี่ว่า พี่สี่ ท่านกับข้าไม่ได้คล้ายกันเลย ถึงเส้นทางขวากหนามนี้จะเดินยากเพียงไร แต่ข้าจะไม่ทำร้ายพี่น้องตัวเอง และองค์ชายสามกับองค์ชายหกก็เดินจากไป พอตกดึก องค์ชายสี่ยังคงคุกเข่าอยู่หน้าประตูของฝ่าบาท แล้วฝ่าบาทก็เดินออกมาหาองค์ชายสี่ องค์ชายสี่จึงพูดขึ้นมาว่า เสด็จพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกขอรับโทษกับเสด็จพ่อ เสด็จพ่อโปรดลงโทษลูกด้วย ขณะที่ฝ่าบาทกำลังจะเดินจากไปนั้น องค์ชายสี่จึงเรียกเสด็จพ่อ ลูกอกตัญญูทำให้เสด็จพ่อผิดหวัง ลูกยินดีรับโทษโบยร้อยไม้และกักบริเวณ และทุกวันลูกจะคัดบทสวด ข้าจะขอพรให้กับเสด็จพ่อกับน้องหก ฝ่าบาทจึงพูดขึ้นมาว่า เหล่าซือ เมื่อก่อนข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ เมื่อก่อนเจ้าติดตามเล่าเอ๋อ คิดว่าอยู่ภายใต้รัชทายาทก็จะได้ติดตามสายเลือดโดยตรง ข้าก็ไม่ได้สงสัยเจ้าเพราะเรื่องนี้ เป็นน้องชายที่ซื่อสัตย์ภักดีของเขา ยังไงเสีย ถ้าเทียบกับคนอื่น ก็ใกล้ตำแหน่งนี้ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเล่าเอ๋อมอบความกล้าให้เจ้ามากเกินไป และความละโมบก็มากขึ้นด้วย เจ้ากลัวว่าเหล่าลิ่วจะกดเจ้า ก็เลยคิดจะปิดข่าว ปล่อยให้เหล่าลิ่วตายไปเงียบๆ อยู่ที่ชายแดนที่ทุรกันดาร องค์ชายสี่จะพูดขึ้นมาว่า เสด็จพ่อลูกไม่กล้าคิดเช่นนี้โดยเด็ดขาด ลูกแค่กลัวว่าเสด็จพ่อจะเป็นห่วงอาการของน้องหก กังวลจนเสียพระวรกาย ถึงได้ไม่กล้าพูด ลูกขอสาบาน เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบจริงๆ ข้าไม่กล้าคิดสังหารพี่น้องตัวเองอย่างเด็ดขาด ฝ่าบาทจึงพูดด้วยความโมโหว่า ถ้าเหล่าริ้วตายอยู่ที่เมืองชายแดน เจ้าจะกล้าพูดแบบนี้อยู่หรือเปล่า องค์ชายสี่ร้องไห้ออกมาและพูดว่า เสด็จพ่อลูกผิดไปแล้ว ขอโทษจริงๆ ต่อไปจะต้องทบทวนความผิด และจะไม่ทำผิดซ้ำอีกเด็ดขาด ครั้งนี้ลูกทำความผิดใหญ่หลวง ลูกไม่บังอาจขอให้เสด็จพ่อยกโทษให้ ลูกขอแค่เสด็จพ่อทรงลงโทษ ลูกจะได้รู้สึกสบายใจขึ้น ฝ่าบาทไปแตะบ่าเขาแล้วพูดว่า เหล่าซือที่พ่อต้องเอาเรื่องพวกนี้มาพูดกับเจ้าให้ชัดเจน ก็พ่อหวังให้เจ้าจะเข้าใจเจตนาของพ่อ หวังว่าครั้งนี้เจ้าจะสำนึกผิด ขอให้มาจากใจจริง แล้วฝ่าบาทก็ทรงหมดสติไป หมอหลวงที่มาดูอาการประชวรของฝ่าบาทก็บอกกับฝ่าบาทว่าหมอหลวงจึงบอกอาการของฝ่าบาทว่าอาการพระประชวรของฝ่าบาทเกิดจากปัจจัยภายนอกมีอันตรายอาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้โชคดีที่เจอทันเวลาแต่จากวันนี้ไปจะทรงงานหนักอีกไม่ได้แล้วกระหม่อมจะจ่ายพระโอสถก่อนแล้วให้ฝ่าบาทเสวยอาหารที่มีรสจืดแต่มันน้อยหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนลมพักผ่อนอย่าให้ใครรบกวนพะยะค่ะฝ่าบาทจึงรับปากหมอหลวงพระชายาจึงพูดกับฝ่าบาทว่าวันนี้ที่ฝ่าบาทอยากจะมาหาข้าที่นี่แสดงว่าฝ่าบาททรงเห็นที่นี่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วมัวมัวจึงเตือนพระชายาว่าพระชายาระวังคำพูดด้วยเจ้าค่ะฝ่าบาทจึงพูดกับพระชายาว่าข้ามีจุดที่ผิดต่อเจ้าจริงๆในใจเจ้าก็ตำหนิข้าถ้าไม่อยากอยู่ปฏิบัติเจ้าก็กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะก่อนที่พระชายาจะเดินออกไปนั้นพระชายาจึงพูดกับฝ่าบาทว่าหม่อมฉันมีคำพูดคำหนึ่งไม่ทราบว่าควรจะพูดดีหรือไม่ฝ่าบาทจึงบอกให้นางพูดออกมาพระชายาจึงพูดขึ้นมาว่าฝ่าบาทมีโอรสสิบกว่าองค์พอประชวรกลับไม่กล้าเจอหน้าสักคนผู้ที่เรียกตนว่าผู้ปกครองคิดวางแผนคนรอบตัวจนหมดแน่นอนว่าจะไม่เหลือใครสักคนถ้าย้อนกลับไปในตอนแรกได้หม่อมฉันจะไม่ยอมให้ลูกชายหม่อมฉันเดินบนเส้นทางนี้แน่นอนใช้ชีวิตเป็นชาวบ้านธรรมดาชีวิตสงบสุขชั่วชีวิตอย่างน้อยก็ไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วพระชายาก็เดินออกไปที่ประตูด้านหน้าท้องพระโรงต่างคนก็บอกว่าฝ่าบาทไม่ว่าราชการมาเจ็ดวันแล้วขณะนั้นผู้ดูแลก็เดินออกมาแล้วบอกกับทุกคนว่าข้าน้อยจะนำฎีกาไปถวายฝ่าบาทวันนี้โปรดให้ทุกท่านกลับกันไปก่อนเถอะแล้วทหารก็ไปรับฎีกาของเหล่าขุนนางแล้วขุนนางของกรมพิธีการก็เข้าไปถามผู้ดูแลว่าข้าน้อยขอล่วงเกินถามสักหน่อยเถอะได้ยินว่าฝ่าบาทไม่ให้ผู้ใดเข้าเฝ้าและยังไม่ให้เหล่าองค์ชายเข้าไปดูแลเรื่องนี้จริงหรือไม่ผู้ดูแลจึงพูดขึ้นมาว่าฝ่าบาทไม่ได้ให้เหล่าองค์ชายเข้าดูแลจริงๆเป็นเพราะว่าฝ่าบาททรงรักพระโอรสมากกลัวว่าจะแพร่โรคให้เหล่าองค์ชายแล้วขุนนางก็ถามเขาต่อว่าขอผู้ดูแลโปรดชี้แนะตามธรรมเนียมเก่าในเวลานี้กรมพิธีการควรจะเตรียมพิธีแต่งตั้งองค์ทายาทแล้วและองค์ชายหกก็พูดขึ้นมาว่าเจ้ากรมหลินเรื่องรัชทายาทใช่เรื่องที่ท่านจะสอบถามได้อย่างนั้นหรอองค์ชายสามจึงพูดเสริมว่าเสด็จพ่อเพียงแค่ประชวรแต่ท่านกลับมาเอะอะอยู่ที่นี่ถ้าท่านยังพูดอีกประโยคเดียวข้าจะตีท่านเชื่อหรือไม่องค์ชายสี่จึงเข้ามาห้ามพี่สามอย่าเพิ่งโมโหไปไม่ได้เข้าเฝ้าฝ่าบาทมาหลายวันทุกคนต่างรู้สึกกังวลพวกท่านรู้ข่าวอะไรก็พูดออกมาเถอะทุกคนจะได้สบายใจองค์ชายสามจึงพูดขึ้นมาว่าข้าจะไปรู้อะไรล่ะ เสด็จพ่อไม่ให้ใครเข้าเฝ้าทั้งนั้นข้าก็กังวลใจอยู่เหมือนกัน องค์ชายสี่จึงพูดว่าพวกเจ้ากรมหลินก็กังวลใจเหมือนกัน กรมพิธีการมีหน้าที่รับผิดชอบมากมาย ถ้ารู้ข่าวยังจะได้เตรียมการล่วงหน้าได้ องค์ชายหกจึงถามว่าจะเตรียมการอะไร จะเตรียมการล่วงหน้าหรือว่ามีจุดประสงค์อื่น ความคิดบางอย่างควบคุมไว้หน่อยก็จะดี แล้วองค์ชายหกกับองค์ชายสามก็เดินออกไป ที่ตำหนักขององค์ชายหก ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยเรียกเขามาทานอาหารอยู่นั้น องค์ชายหกก็บอกให้เสี่ยวเว่ยกินก่อน บอกว่าเขาไม่หิว เสี่ยวเว่ยจึงเข้าไปถามเขาว่ากำลังเป็นห่วงฝ่าบาทใช่ไหม องค์ชายหกจึงบอกว่าหลายวันมานี้มีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว มีพูดไปทุกเรื่องเลย มีคนไม่น้อยมาถามข้าว่ามีแผนการยังไง วันนี้นอกจากพี่สามกับน้องเจ็ดไม่มีใครเป็นห่วงฝ่าบาทจริงๆเลยสักคน ข้าได้คิดว่าทุกคนต่างมีแผนการของตัวเอง แต่ไม่คิดว่าจะทำตัวน่าเกลียดถึงเพียงนี้ เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่าขุนนางขานชื่อเข้าท้องพระโรงที่หวังก็คือเบี้ยหวัด และห่วงว่าวันหน้าจะไร้ที่พึ่ง ดังนั้นถึงได้เผยโฉมหน้าที่น่าเกลียดออกมาให้เห็น ถ้าทุกเรื่องต่างๆราบรื่น พวกเขาจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ไม่ขอความเมตตาให้พวกพ้อง ก็จะสบายไปเยอะทีเดียว อีกอย่างท่านก็พูดเองว่ายังมีพี่น้องที่เหมือนกับท่าน เป็นห่วงฝ่าบาทเช่นเดียวกัน ยังไงสายเลือดก็คือสายเลือด ก็เป็นไปได้ที่จะไม่หวังผลตอบแทน ท่านวางใจเถอะ ฝ่าบาทต้องสัมผัสได้ถึงความห่วงใยของพวกท่าน แล้วเสี่ยวเว่ยจึงชวนเขาไปกินข้าว ขณะที่ทั้งสองคนกำลังกินข้าวอยู่นั้น เสี่ยวเว่ยจึงพูดขึ้นมาว่า เนื้อวัวฝอยที่เตรียมถวายฝ่าบาท หลิวเป่าเฉียวห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์ชายหกจึงพูดว่า แต่เสด็จพ่อไม่ยอมให้พวกข้าเข้าเฝ้า เสี่ยวเว่ยจึงพูดว่า ฝ่าบาทไม่ให้พวกท่านเข้าเฝ้า แต่ยังมีความกังวลของพระองค์ มีคนหนึ่ง พระองค์ต้องอยากเจอแน่นอน ที่ตำหนักของฝ่าบาท องค์ชายห้าพยายามจะเข้าไปข้างใน แต่ถูกทหารห้ามไว้ แล้วผู้ดูแลก็ออกมา แล้วพูดว่าฝ่าบาทรับสั่งให้อินชีเข้าเฝ้าได้ ขณะที่องค์ชายห้าจะเข้าไปหาฝ่าบาท ผู้ดูแลจึงบอกว่าองค์ชายเข้าเฝ้าตรงนี้เถอะ ฝ่าบาทจะโดนลมเป็นหวัดไม่ได้ องค์ชายห้าจึงพูดขึ้นมาว่า ก็ยังดีที่มีท่านยังเรียกข้าว่าองค์ชาย ข้าก็เป็นแค่สามัญชน จะคู่ควรเข้าเฝ้าประมุขได้ยังไง แน่นอนว่าต้องใช้ที่กำบังลมกั้นไว้ และองค์ชายห้าก็คุกเข่าและพูดขึ้นมาว่าคารวะฝ่าบาท พระวรกายเป็นยังไงบ้างพะยะค่ะ แล้วฝ่าบาทก็ตอบขึ้นมาว่าไม่เป็นไร องค์ชายห้าจึงพูดขึ้นมาว่า ในเมื่อไม่เป็นอะไร หม่อมก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว หม่อมมิบังอาจรบกวนฝ่าบาทพักผ่อน กระหม่อมขอทูลลาพะยะค่ะ ขณะนั้นฝ่าบาทก็มีอาการไอกำเริบขึ้นมา แล้วผู้ดูแลก็เข้ามาขวางเขา องค์ชายห้าฝ่าบาทไม่ให้องค์ชายเข้าเฝ้า เพราะเกรงว่าจะแพร่เชื้อโรคใส่พวกท่าน แล้วฝ่าบาทก็อยากพักผ่อนอย่างเงียบๆ องค์ชายห้าจึงตะโกนว่าบนแผ่นดินนี้มีลูกชายคนไหนที่พบหน้าเสด็จพ่อไม่ได้บ้าง แถมยังมีที่กั้นลมบ้าๆนี้อีก หลบไป แล้วองค์ชายห้าก็วิ่งไปหาเสด็จพ่อของเขา เสด็จพ่อข้ารู้ว่าท่านกลัวว่าจะมีคนคิดไม่ซื่อ ถ้าอาการประชวรเล็ดลอดออกไป ก็จะมีคนคิดวางแผนการ แต่ถ้ามีใครไม่กลัวตายถึงเพียงนี้จริงๆ ท่านก็ตีข้า ด่าข้า ลงโทษข้าได้เลย แต่จะตีทุกคนให้ตายทั้งหมดไม่ได้ ยังมีคนอีกมากที่เป็นห่วงท่าน เสด็จพ่อ คนในครอบครัวไม่ควรเป็นแบบนี้ เดือนหน้าจะเป็นคล้ายวันประสูติของท่านแล้ว หรือว่าลูกชายยังจะต้องถวายพระพรท่าน ผ่านที่กั้นลมแบบนี้หรอ ฝ่าบาทจึงถามองค์ชายห้าว่า เล่าอู่ เจ้ายังจำวันประสูติของข้าได้ด้วยหรอ องค์ชายห้าจึงตอบว่า ข้าจำได้ บนแผ่นดินนี้ไม่มีลูกชายคนไหนที่จำวันเกิดของพ่อตัวเองไม่ได้หรอก เพียงแต่ลูกไม่เอาไหน แต่ถ้าเสด็จพ่อยังยอมรับข้า ข้าจะดูแลปฏิบัติท่าน ถวายพระพรและกตัญญูกับท่านไม่ขาดแม้แต่อย่างเดียว แล้วฝ่าบาทก็ร้องไห้ออกมา แล้วอาการไอก็กำเริบขึ้น องค์ชายห้าเข้าไปประคองพระองค์ เอามือลูบหลังพระองค์ แล้วบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ที่ตำหนักขององค์ชายหก ระหว่างที่เสี่ยวเว่ยกับซันกวานกำลังแช่เท้าอยู่นั้น เสี่ยวเว่ยจะพูดขึ้นมาว่า ประมุขซินฉวนประชวรครั้งนี้ พี่ห้าก็เป็นห่วงมากเหมือนกันใช่ไหม ซันกวานเลยตอบว่า ใช่ ถึงปากเขาจะพูดว่าไม่ แต่ความจริงแล้วเขาร้อนใจมาก พอได้ข่าวจากพวกเจ้า ก็รีบขี่ม้าเร็วกลับมาทันที ทำเอาม้าเหนื่อยจนหมดแรง เสี่ยวเว่ยจึงบอกว่า อินเจิ้งก็เหมือนกัน หลายวันมานี้กินข้าวไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ ผอมลงไปตั้งเยอะ แต่ดีที่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เช่นนั้นครั้งนี้ที่พวกเจ้ากลับมา จะอยู่นานหน่อยใช่ไหม ซันกวานเลยบอกกับเสี่ยวเหวยว่าฝ่าบาทอยากให้เล่าอู่อยู่ในวังหลายวันหน่อย พวกเราก็ไม่ได้รีบร้อนเดินทางด้วย ข้าก็อยากให้เขาได้อยู่กับเสด็จพ่อมากหน่อย เสี่ยวเหวยเลยแซวซันกวานว่า หรือว่าพวกเจ้าจะ แล้วซันกวานก็ยิ้มเขินๆ เสี่ยวเหวยจึงบอกว่า ซันกวานเลยถามว่า ว่าแต่ข้าและเจ้าล่ะ ตัดสินใจดีแล้วว่าจะอยู่ที่ซินฉวนต่อแล้วใช่ไหม เสี่ยวเหวยพยักหน้าแล้วพูดว่า แต่ว่าก็ยังกังวลมากอยู่ดี อยู่ๆต้องมาดูแลหลายเรื่องขนาดนี้ แต่ก็คิดว่าขอเพียงมีอิงเจิ้งอยู่ ข้าก็วางใจได้ เสี่ยวเหวยจึงบอกซันกวานว่า เจ้าเล่าเรื่องที่เจ้าไปท่องยุทธภพให้ข้าฟังหน่อย พวกเจ้าไปมากันตั้งหลายที่ ข้าไม่เคยไป แต่ถ้ามีโอกาส ข้าอยากจะแต่งตัวสวยๆ ขี่ม้าออกเดินทางไปทั่ว ซันกวานเลยบอกว่ายังจะแต่งตัวสวยขี่ม้าอีก และเจ้าขี่ม้าเป็นด้วยเหรอ เสี่ยวเวยจึงบอกว่าเหมือนข้าจะขี่ไม่เป็นนะ แต่ข้าก็เรียนได้นี่ แล้วเสี่ยวเวยก็บอกให้ซันกวานสอนให้นางขี่ม้า สิบวันต่อมา อาการประชวรของฝ่าบาทดีขึ้น เหล่าบรรดาองค์ชายและพระชายาต่างร่วมทานอาหารด้วยกัน องค์ชายสามจึงพูดว่าเสด็จพ่อหลายวันมานี้ ในที่สุดสีหน้าพระพักตร์ก็ดีขึ้นแล้ว พวกเราก็สามารถปฏิบัติใกล้ชิดได้แล้ว ฝ่าบาทจึงบอกว่าเมื่อก่อนทำให้พวกเจ้าต้องเป็นห่วง องค์ชายสามจึงบอกว่าถึงพวกเราจะกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวัน แต่พอเสด็จพ่อหายก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว องค์ชายหกจึงนำอาหารมาให้ฝ่าบาทแล้วพูดว่า เสด็จพ่อพระวรกายยังไม่หายดี ไม่ชอบกลิ่นคาว แต่ก็กลัวว่าจะได้สารอาหารไม่ครบ หลีเว่ยบอกว่าเนื้อฝอยกินกับโจ๊ก บำรุงร่างกายช่วยให้เจริญอาหาร ท่านลองชิมดู แล้วฝ่าบาทก็ชิมไปหลายคำ เมื่อก่อนกินแต่โจ๊กทุกวัน ปากข้าไม่มีรสชาติอะไรเลย ของกินนี่ใช้ได้เลยทีเดียว องค์ชายห้าจึงบอกองค์ชายหกว่าเนื้อฝอยนี้เป็นยังไง ทำให้ข้าสักชุนได้ไหม องค์ชายหกจึงบอกว่าเดี๋ยวข้าให้วัวท่านก็แล้วกัน ฝ่าบาทจึงบอกว่าเหล่าลิ่วกลับไปขอบใจหลีเว่ยแทนข้าด้วย จริงสิ เดี๋ยวเจ้านำคำสั่งของข้ากลับไปด้วย บอกก็วันที่ห้าเดือนหน้า แต่งตั้งหลีเว่ยเป็นพระชายาองค์ชายหก แล้วองค์ชายหกก็รีบขอบพระทัยฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงแซวว่าดูเจ้าสิ ข้าประทานของดีให้เจ้าไม่น้อย ก็เพิ่งเห็นเจ้าดีใจขนาดนี้เป็นครั้งแรก องค์ชายสามจึงบอกว่าของล้ำค่าที่สุดของเหล่าลิ่วก็คือหลีเว่ย ครั้งนี้ที่สุดเสด็จพ่อก็รับปาก แน่นอนว่าเขาก็ต้องดีใจ แล้วอาใจก็พูดขึ้นมาว่า อาใจชอบพี่สะใภ้หก อาใจก็ดีใจเหมือนกัน แล้วสาวใช้ก็เดินมาบอกว่าองค์ชายสี่กับพระชายาขอเข้าเฝ้าเพคะ แล้วทุกคนก็ต่างเงียบ ฝ่าบาทจึงยอมให้เขาเข้าเฝ้า ฝ่าบาทจึงบอกว่าครรภ์โตขนาดนี้แล้ว ควรจะพักผ่อนบำรุงครรภ์อยู่ในจวน เหตุใดถึงออกมาข้างนอกล่ะ พระชายาองค์ชายสี่จึงบอกว่าเด็กในครรภ์ของหม่อมฉันเป็นเด็กดี เดินมากก็ไม่เหนื่อยเพคะ ได้ข่าวว่าพระวรกายของฝ่าบาทดีขึ้นแล้ว อนุญาตให้คนเข้าเฝ้าได้ หม่อมฉันกับองค์ชายสี่จึงต้องมาเพคะ ฝ่าบาทจึงบอกว่าเหล่าซือ พวกเจ้าเป็นพ่อคนแม่คนครั้งแรก เหตุใดถึงไม่รู้จักเรื่องไหนสำคัญ องค์ชายสี่จึงบอกว่าที่เสด็จพ่อสั่งสอนถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ลูกต้องดูแลสองแม่ลูกอย่างดีพะยะค่ะ เพียงแต่ว่าเด็กคนนี้ใกล้จะครบกำหนดคลอดแล้ว อยากมาคารวะเสด็จพ่อก่อน เสด็จพ่อจะได้วางพระทัย ฝ่าบาทจึงบอกว่ากลับไปก็ให้บ่าวไพร่ดูแลให้ดี อย่าให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเด็ดขาด แล้วองค์ชายสี่กับพระชายาก็มองหน้ากัน องค์ชายสี่จึงพูดว่าในเมื่อเสด็จพ่อพระวรกายแข็งแรงแล้ว เช่นนั้นลูกกับซีหยวนก็ขอทูลลา หลังจากองค์ชายสี่กลับไป พระชายาชุนจึงบอกว่าเหล่าซือก็มีลูกไปแล้ว พวกเจ้าพี่น้องต้องเร่งมือกันหน่อย โดยเฉพาะเจ้าเล่าอู่ ไม่ได้เห็นหน้าเจ้าตั้งนาน ข้ายังนึกว่าเจ้าจะพาท่านหญิงซันกวานกลับวังมาครั้งนี้ จะมีข่าวดีแล้วซะอีก องค์ชายห้าจึงตอบแบบเขินๆว่าท่านแม่ พวกเราอยู่ในยุทธภพไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่เราสองคนกลับมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกัน พระชายาเหอจึงพูดว่าแต่ทุกคนต่างอยากเห็นหลานกันทั้งนั้น พวกเจ้าเร่งมือกันหน่อยล่ะ องค์ชายสามจะพูดตัดบทว่าใช่เจ้าเล่าอู่ มีความลำบากก็ต้องเอาชนะ องค์ชายห้าจึงบอกว่าพี่สามก็เหมือนกัน แล้วฝ่าบาทก็ดูมีความสุขขึ้น ที่ตำหนักขององค์ชายสี่ พระชายาของเขาจะพูดว่ารอต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องหาหมอตำแยข้างนอกมาคิดหาวิธี เด็กคนนี้ต้องเกิดวันเดียวกับฝ่าบาท องค์ชายสี่จึงพูดว่า มัวมัวบอกแล้วว่าเจ้าร่างกายไม่แข็งแรงคลอดปกติยังอันตรายเลยเจ้ามาเร่งคลอดแบบนี้เกรงว่าจะไม่ดีต่อร่างกายไปกันใหญ่พระชายาจึงพูดว่าร่างกายไม่ดีก็บำรุงได้เด็กคนนี้เกิดในครอบครัวเราเช่นนั้นก็เป็นคนในจวนขององค์ชายสี่เขาก็มีหน้าที่ต่อสู้เพื่อวันข้างหน้าของพวกเราองค์ชายสี่จึงบอกว่าไม่ได้นี่มันอันตรายเกินไปข้าจะให้เจ้าเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้พระชายาของเขาจึงพูดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้แม้แต่ความกังวลของฝ่าบาทก็ไม่เท่าไหร่ขอเพียงให้เด็กคนนี้เป็นหลานชายองค์โตความสำคัญของเขาก็จะแตกต่างจากคนอื่นนี่สิจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดองค์ชายสี่จึงบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกชายขึ้นมาล่ะพระชายาจึงบอกกับเขาว่าถ้าไม่ใช่เขาก็ต้องใช่ถ้าเขาไม่ใช่ลูกชายหม่อมฉันจะทำให้เขาเป็นลูกชายเองที่ตำหนักของฝ่าบาทขณะที่หมอหลวงมาตรวจพระวรกายอยู่นั้นฝ่าบาทจึงบอกกับหมอหลวงว่าพูดมาตรงๆไม่ต้องพูดอ้อมค้อมหมอหลวงจึงบอกว่าโดยรวมก็หายดีแล้วพะยะค่ะแต่เพียงครึ่งปีต่อจากนี้ยังต้องพักผ่อนให้มากไม่ควรทรงงานหนักพะยะค่ะฝ่าบาทจึงบอกว่าข้าประชวรครั้งนี้ร่างกายอ่อนแอไปหน่อยก็จริงแต่ข้าก็ไม่ได้บอบบางอะไรขนาดนั้นเหตุใดข้าต้องดื่มน้ำพวกนี้ทุกวันด้วยองค์ชายหกจึงบอกว่าเสด็จพ่อเพิ่งจะหายประชวรเชื่อฟังคำของหมอหลวงดีกว่าพะยะค่ะองค์ชายหกจึงบอกกับหมอหลวงว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของฝ่าบาทจะผ่อนปลนให้สักวันได้หรือไม่ หมอหลวงจึงบอกกับฝ่าบาทว่าฝ่าบาททรงจำไว้ด้วยว่าห้ามเสวยสุราแล้วฝ่าบาทก็มองหน้าเขาหมอหลวงสวีห้ามเรื่องกินไม่ได้ก็ห้ามเรื่องดื่มสุราต้องจำกัดข้าสักเรื่องให้ได้ใช่ไหมแล้วระหว่างนั้นก็มีทหารเข้ามารายงานว่าฝ่าบาทพระชายาองค์ชายสี่ประสูติองค์ชายพะยะค่ะมาขอเข้าเฝ้าถวายพระพรฝ่าบาทฝ่าบาทก็มีสีหน้าดีใจแล้วพูดขึ้นมาว่าเห็นพูดกันว่าใกล้ถึงวันคลอดแล้วไม่นึกเลยว่าจะเป็นวันนี้ แล้วทหารจึงบอกว่าองค์ชายสี่กลัวจะทำให้ฝ่าบาททรงเหนื่อยจึงพาองค์ชายมาเองรอเข้าเฝ้าอยู่นอกตำหนักพะยะค่ะฝ่าบาทจึงบอกให้เขารีบเข้ามาแล้วองค์ชายสี่ก็เข้ามาพร้อมกับทารกน้อยองค์ชายสามจะพูดขึ้นมาว่าตอนแรกก็เห็นบอกว่าอีกครึ่งเดือนถึงจะคลอดไม่นึกเลยว่าหลานชายคนโตจะฉลาดถึงเพียงนี้เกิดวันเดียวกับเสด็จพ่อเลยดูก็รู้ว่ามีบุญบารมีและฝ่าบาทก็ให้เอาเด็กมาให้ดูฝ่าบาทจึงบอกองค์ชายสี่ว่าเจ้าเป็นพ่อคนแล้วเด็กก็เพิ่งจะคลอดอย่าพาออกมาโดนลมด้านนอกองค์ชายสี่จึงบอกว่ากระหม่อมก็อยากให้เสด็จพ่อได้เห็นหน้าหลานโดยเร็วอีกอย่างจะขอความเมตตาจากเสด็จพ่อตั้งชื่อให้หลานคนโตด้วยแล้วทุกคนก็อึ้งกับคำพูดขององค์ชายสี่ฝ่าบาทจึงบอกว่าเจ้าอุ้มเด็กกลับไปก่อนเถอะดูแลให้ดีส่วนเรื่องตั้งชื่อข้าขอคิดดูก่อนที่ตำหนักของฝ่าบาทดูแลจึงบอกว่านี่เป็นที่ขององค์ชายหกถวายพะยะค่ะบอกว่าช่วงนี้ฝ่าบาทหนาวง่ายจึงปูเมล็ดพุทราไว้ที่ขอบของที่รองนั่งด้านในยังใส่อ้ายเฉาไว้ด้วยร้อนได้นาน หนึ่งถึงสอง ชั่วยามเลยพะยะค่ะฝ่าบาทก็ทรงลองนั่งแล้วยิ้มออกมานั่งแล้วดูเข้าท่าดี เหล่าลิ่วนี่มีน้ำใจจริงๆ แล้วฝ่าบาทก็ทรงอ่านรายงาน ฝ่ายทะเบียนราษฎร์หลายวันมานี้ งานทำเสร็จเรียบร้อยก็จริง แต่จะเห็นได้ว่าไม่ละเอียดรอบคอบ จิตใจของเหล่าซือไปอยู่กับเรื่องอื่นแล้ว ส่วนกรมพิธีการก็ฎีกาแต่งตั้งพระราชธิดาองค์โตก็เตรียมไว้นานแล้ว เด็กก็เพิ่งจะคลอดออกมา ก็ถวายฎีกาขึ้นมาทันที แล้วฝ่าบาทก็ทรงเครียด ผู้ดูแลจึงบอกว่าหมอสวีกำชับไว้ว่าฝ่าบาทจะทรงงานหนักไม่ได้ ฎีกาพวกนี้ก็ไม่ได้เร่งด่วนอะไร ฝ่าบาทจึงบอกกับเขาว่าเรื่องในราชสำนักจะผัดผ่อนไม่ได้ ทันทีที่ล่าช้า ฎีกาพวกนี้ก็จะกองเป็นภูเขา อีกอย่างถ้าไม่ดูพวกนี้จะรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาจะวางแผนอะไรกันอยู่ แล้วฝ่าบาทก็ถามผู้ดูแลว่าเจ้าเข้าวังมาปีไหนหรอ ผู้ดูแลจึงบอกว่ากระหม่อมเข้าวังมาตอนอายุเก้าขวบ พออายุสิบเอ็ดก็มารับใช้ที่ตำหนักองค์ชาย แล้วติดตามฝ่าบาทพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงพูดว่าเวลาผ่านมาไม่นาน เจ้าก็แก่แล้ว ข้าก็แก่เหมือนกัน หมู่นี้เห็นพวกลูกชายเหล่านี้ ข้าก็นึกถึงตอนที่ยังเป็นหนุ่ม อยากทำแต่ก็ไม่มีแรงแล้วจริงๆ พวกลูกๆก็โตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว สามารถรับผิดชอบหน้าที่ได้แล้ว ประชวรครั้งนี้คิดอะไรได้หมดแล้ว การตัดสินใจอะไรบางอย่าง ความจริงก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนัก ยังไงเสียก็ต้องเลือก ดังนั้นก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุด คนที่คิดถึงราษฎร
อี พี ที่ สามสิบเจ็ด จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ อี พี สามสิบแปด เลยค่ะ